สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ ติดตามรับชมสัญญา channel ครับวันนี้มาเก็บพริกกันนะเพื่อน ได้เยอะพอสมควรนะครับเพื่อนๆวันนี้นี่ครับ สดจากไร่ใหม่จากสวนครับผม เดี๋ยวเรามาให้ ปุ๋ยน้ำทางใบกันดีกว่านะครับ ปุ๋ยน้ำทางใบปุ๋ยน้ำ เร่งดอกปุ๋ยน้ำทำให้ขั้วเหนียว ผลดกนะเพื่อน ผลดกขั้วเหนียว แล้วติดลูกติดดอกได้ดีนะครับปุ๋ยน้ำที่เราได้ ทำมาเพื่อที่จะให้ต้นพริก ต้นกล้าของเราในสวนนะเพื่อนนะ นะครับเราได้เวลาให้ปุ๋ยน้ำต้นพริกต้นกล้าเราแล้ว นี่เพื่อนเราเขา เราเราฉีดให้เขาแล้วนะวันช่วงนี้หน้าฝนโดนถ้าโดนฝนเขาจะร่วงอ่ะ เขาจะไม่ค่อยมีผลผลิตติดดอกติดผลให้เรา เพราะเขาจะร่วงง่ายถ้าเอาโดนฝนครับเราต้องมาให้ ปุ๋ย ประมาณนี้นะเพื่อนแล้วให้เขาติดดอกติดผลให้เรา ได้มีผลผลิต ในสวนเราเยอะๆนะครับ ปุ๋ยน้ำเร่งดอกเร่งผลปุ๋ยน้ำ ทำให้ขั้วเหนียวผลดกนะครับใบเขียวผลดกนะครับ เรามาให้ปุ๋ยน้ำกัน อันนี้พอละ เดี๋ยวไปด้านโน้นนะครับ เพื่อน เราได้ให้ไปเมื่อกี้เลย เพื่อนครับ จะทำให้ขั้วเขาเหนียวนะเพื่อนนะ ใบเขียวแล้วผลเขาก็จะดกนะครับติดเยอะด้วยถ้าเขามีดอกให้เยอะๆนะครับเขาก็จะติดเยอะ เพื่อนนะครับ นี่ครับ เพื่อนดูนะนี่ครับ ชุดนี้ท่าทางจะเยอะอยู่ครับกิ่งนี้ ถ้าได้ติดนี่โอ้โห ไม่ใช่น้อยครับเรามาฉีดให้เขาเลยดีกว่า พ่นให้เขาเลย อันนี้ก็เก็บได้ เพื่อนๆร่วมครึ่งโลครับได้น่าจะได้อยู่ครึ่งโลนะ แล้วก็มาให้นี่ครับต้นนี้ เขาจะได้มีผลผลิตให้เราเยอะๆดูแลเขาดีๆนะครับเขาจะได้มีผลผลิตให้เราเยอะๆนะครับ มันก็เริ่มมีดอกนะเพื่อนนะ นี่ครับนะดอกเขาจะตูมๆนิดนึงเลยนะครับกำลังจะติดนะครับ เราต้องรีบให้ ปุ๋ยน้ำบำรุงใบบำรุงดอกนะครับเพื่อนๆเขาจะได้ติดขั้วนะครับ ขั้วเขาจะได้เหนียวๆเขาจะได้ไม่หลุดนะครับเพราะช่วงนี้หน้าฝนนะครับโดนฝนบ่อย ฝนตกบ่อยแล้วขั้วเขาจะร่วงง่าย เท เรามาดูผักชยาของเราหน่อยสิเพื่อน เพื่อนมาดูนะเนี่ยผมจะให้ดูผักชยา นี่เพื่อนดู ดูเวลาเราตัดเขานะครับมาดูการแตกกิ่งครับแตกยอดเขา หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบนี่ครับสิบยอดสิบกิ่งน่าจะได้คือการตัดตั้งแต่แรกนะเพื่อนผมชำเขาขึ้นมาเนี่ยเขาออกมานิดนึงแล้วเราก็ตัด ตัดตัวนี้เอ้ยตัดนี้ออกแล้วก็ไล่ขึ้นมาแล้วเราก็ตัดขึ้นอีกนะครับตัดข้อเขาก็จะแตกอย่างเงี้ยเพื่อนแตกมาพอเขาออกปุ๊บ กิ่งนี้ออกมาเราตัดอีกตัดอีกเขาก็จะแตกออกมาอย่างเงี้ยครับนะครับตัด ก็คือกิ่งหนึ่งเขาจะแตกอยู่ประมาณสี่ถึง สามถึงสี่กิ่งนะครับนี่ครับนี่เพื่อนมันจะแตกออกมาแล้วเขาก็จะ เรียกอะไร มันจะเป็นทรงพุ่มให้เรานะเพื่อนนะครับนี่ ดูครับดูลำต้นเขาดูความอวบครับ นี่เพื่อนดูนะ อวบอ่อนมาก ผักชยา หรือบางท่านเรียกผักคะน้าเม็กซิโกหรือบางพื้นที่เขาก็เรียก ผักผงชูรสนะครับเพราะบางพื้นที่เรียกไม่เหมือนกันนะครับรสชาติเขาจะออกหวานๆนะเพื่อนนะถ้าได้รับประทานเนี่ยหวานๆจะอร่อยกว่าคะน้าซะด้วยซ้ำถ้าเพื่อนๆได้รับประทานนะครับนะครับดูยอดเขา นะครับ คงจะได้เก็บวันสองวันเนี่ยเพื่อนจะได้ไปทำกับข้าวแล้วไม่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้ทำอะไรมากครับ เอ่อจะลวกหรือจะเอาไปผัดน้ำมันแล้วก็จิ้มน้ำพริกครับแค่นั้นแหละผมกินกับน้ำพริกกะปินี่ก็ถือว่าอร่อยสุดยอดแล้ว โอเคครับวันนี้เดี๋ยวสัญญา channel ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยมาดูคลิปกันใหม่นะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆเดี๋ยวผมจะมานำเสนอเพื่อนๆอีกรอบนะครับผม วันหน้าเนาะวันหน้าเนาะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับผมสัญญา channel สวัสดีครับสวัสดีครับ